สวัสดีครับไปเดี๋ยวเราไปดู ช่าง ช่างช่างผู้ทำงานนานเขา กำลังประกอบแป๊บตัวเดินกันหน่อยครับ
จะขันล็อกแล้วเนี่ย
ล็อกเลย
มาจากสุนาระ
สุดอะไรกัน
มาเช็ดหน่อยวะ
โอ้มืดตึบเลย
เอ้ย
โอ้ น้ำมันไฮลิงหมดแล้ว
ใจเย็นพี่ใจเย็น
โอ
ไม่พี่ต้อมอะใจเย็นเอาให้มันไหลลงมาก่อน
้
ใช้ประโยชน์ได้อยู่
ไอ้เอาเอาใส่ไปสองสามพันลอนแล้วเนี่ย เออ
เฮ้ยเอ๊ะด้วยนั้นด้วยปะ
ฮะ
สายนั่นอะพลาสติกอะมันถูกตำแหน่งไหม
สายสายสายเล็กนะ
สายเล็กอะ
ได้
อ่ะมันหนีบ
หนีบไหม
หยิบไหนหรอตรงนี้ก็เล่นตัวได้ดิ
เออ
เออเนี่ยอยู่เนี่ยกลางมันหนีบ
พี่สอดแป๊บมาไงอ่ะ
ไหน นานมาแล้ว
เออหนีบแล้ว
อืม
หนีบไหม
ไม่หนีบอยู่ข้างล่างพอดีแหละ
ไม่ไม่ไม่พี่ ดึงกระตุกแล้วมันไอ้นี่เลย มันมันไอ้นิ้นอ่ะ
เอา
ยัง
ได้ละ
จะเริ่มตัวใหญ่สัก
ขันเกียวข้าวยำ
ได้แล้ว
แป๊บได้ส่งไหม
ได้เข้าตาเลยส่งไหมล่ะ
เข้าทรงไหม
ขันเข้ายัง
พี่ก็ชอบวอตาไป ตรงที่มันไหล
มันก็หยดน้ำมันยิง จะเหลือกระตา
เราเดินไปเอาดำบล็อกมันมาไป
ไหน
บล็อกใหญ่ด้ามอ่ะ
ดำบอกยาว
อยู่ในบ้านอ่ะ อยู่ข้างล่างนั่นอ่ะ
เห็นไหม รับไป
ตัวนี้หลวม
แล้วเอาลูกบล็อกมาด้วย
เหลือหมดหลายตัวเลยนะ
เอาแป๊บมาเลยเด้อยาวๆ
ไม่ทำไมเขาต้องรองแผ่นชิมมา
ฮะ
รองให้มันสูง
ลองให้มันกดถึง
เห็นไหมเองดูบะ roller ตัวนี้บ่ามันต่ำเห็นไหม ตัวนั้นบ่ามันสูงเห็นไหมให้ให้มันขี่กันเห็นไหม
เออเออ นานาบัต แต่เราเรือลูกเนี่ยหมดแล้วนะ
ฮะ
หมดแล้วนะ
อะไร
เราเลิกเลยนะ
อืม
ไม่เหลือแล้วนะ
หมดแล้ว กิน
เอาตัวใหญ่มั้ยจะเลือก
ไหน
ใช้เลือดนี่นี่นี่ เดี๋ยวจะได้ลองดูครับ
เช็คมาด้วย
โดยช่างอาร์ม
น็อตขาดน็อตขาดกันตัวหนึ่งน็อต
ขาดค่าป่ะ
ไม่รู้ไง
หลุดหรือเปล่าหลุดหายหรือเปล่า
ไม่เห็นน็อต ไม่เห็นน็อต
ล้วงดูดิ
พี่ไม่ถึงอ่ะ
ไม่ถึงหรอก
มันตันตันอ่ะตันเลย
นี่
ตันขาดค้าง
ตัน
โอ้ ทีกูซะ
ตันดิพี่
ตัน
ฮะ
ขาดคา
ตัน
ตันบ่ นี่ขาดคา
ขาดคา
หักคารู
เนี่ยพวกน็อตหายหมดเลยเนี่ยน็อตเนี่ย น็อตกันโซ่กันขาดหมดเลยเรารวมหมด
ไหนดูนี่หน่อย
พี่ เวลาขี้ได้ล้างตูด
อืม เอ๊ะว่าเลยขี้มันคืน
หรือว่าเวลาตดพี่ตดเปียกออกมา
เอ้า
เออมันเฉะเฉะจริงๆนะนี่นะ
เสียบยังไงทำไมมันอยู่ตรงกลางนี่ ฮะตอม
แค่อ้ามไม่ดึงออก
ฮะ
ดึงก็ทรงนี้ดิ
แต่มันไม่ไม่หนีบหรอก
ทรงนี้โล่งโล่งดิพี่แย่มามัน แย่ไม่ดูหรือเปล่าไม่ได้ดู
อีก็จะไม่ให้กูมองมองไงมันไม่หนีบหรอก
เดี๋ยวมันไม่หนี
เอาขันเลย ถ้าไม่หนีบตัวนี้เข้ายังเนี่ย
เข้าแล้ว
เนี่ย
เข้าแล้วเลยแล้ว ไม่ทำไมมันออกมาจากกระโปรงสวิงมาตัวเดินเนาะ
ฮะ
ทำไมมันออกมาจากกระโปรงสวิง
เอ้า มันงั้นมันจะเคยหมุนได้ดิ ตัวนี้คือหัวใจหลักเลย เนี่ย
อยู่
นี่หัวใจหลักหมุนได้
สิ้นหัวใจเลย
น้ำมันน่ะน้ำมันอะไรยิงมานี่ยิงมานี่สั่งตัวเดินสั่งเข้าแป๊บเนี่ยน้ำมันยิงเข้าแป๊บ ตัวนี้มันสามารถหมุนได้เนี่ย ตัวนี้แหละหัวใจหลัก
คิดว่า คิดว่ามันเดินสายห้อยต่างหากไม่ไม่เคยมุดใต้ไมโคร
เนี่ย
โอ้นี่ตั้งแต่อยู่กับแม่โคมาห้าปีงั้นนี่แหละครั้งแรกนี่มุดใต้ท้องเนี่ย
ไอ้รถคันนี้ยังสวยเนาะ
สวย
ดูเฟรมอะรถไม่ได้อยู่แถวภาคกลางหรอกนี่
ไม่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 มีอะไรกัดก่อนเลย
เนาะ ไม่มีอะไรกัดกร่อนเลยดูดูดู
เฟรมยังเต็มเปี้ยหมดเลย
ดูอะยังคมคมอยู่เลยเนี่ยเนี่ยเนี่ย
อันนี้ก็ขาดนะ ดินน่าตัน
อู้ผ้าคีริ้วก็มีแต่จระบีเว้ย
เนี่ย
อยู่ละ
เขาน่าจะไปลงงานคลองมาเห็นหอยติดมา
ไหน
ไม่เดินผ่านทุ่งนาแล้วหอยมันกระดุด
โอ้ ยเขาไปขุดสระเขา หาปลาไหลหรือเปล่า
มั่วมันมีไอ้นั่นน่ะไอ้ต้นทูบอ่ะ มันมีต้นทูบมาด้วย ต้นทูบไม่มีหรอกตามทุ่งนา
อันนี้อยู่ไหมต้อม นี่ที่ให้เราเอาอันนี้มารอง
รอให้เด็กมาพี่น้อง
หนีบไหม
ไม่มันหลวมน้ำมันหลวมทีแรกอะ
ฮะ
น้ำมันหลวมทีแรก
หนีบไหมนี่
แป๊บเดียว
บีบแล้วบีบแล้ว
โอเคแล้วแน่นแล้วแจ๋วเลย
เอาค้อนเคาะเอาเอาเนี่ยกุญแจใหญ่เคาะ
อยู่เข้าเกี่ยวเก่ามาแล้ว มันล็อกเก่า มันแค่
เจาะรูเลย
เอ๊ะหรือมันสุดเกี่ยววะ
เจาะทำไม
เอามาเจาะไม่ใช่ใส่น็อตยังไง
ฮะ
เจาะมันใส่น็อตไม่ได้ตัว
อ๋อเอ็งก็พันแต่แป๊บอันเดียววะ พันแป๊บอันหนึ่งต่ออันน่ะ เข้าใจไหม
โอ้ย เนาะ
พันแป๊บอันต่ออันเลย
เนี่ย
เออแค่นั้นเอง
ไม่ยากมันมีแค่นั้นมันบล็อกประกับมันประกับทั้งหมดเด้
มือ
เออ
ก็มันจะเป็นอะไรไป
พี่ตัดสั้นกว่านี้ไหนมีด
ก็ให้มันพันแค่ตัวนั้นอยู่แค่นั้นเอง มันไม่เกี่ยวเลยดิ
ไหนมีด ไหนมีด
พันพันไหนแป๊บทีละอันเลยน่ะ
นี่
ตัวต่อตัวน่ะ
เจาะลงประกับเลยนะนี่มัน ประกับไม่โดนอยู่แล้ว
ก็พันเลยพันตัวต่อตัวเลย ใส่ตัวต่อตัวน่ะ
ไหนถ้ามันยาวตัดสั้นด้วยนี่
แผ่นปิดนี้ไม่มีทุกรุ่นเลย หรือว่ามีป่ะ ไม่มีนะไม่มีรูน็อตเลยนะ
ไม่มีมันเป็น มันเป็นซีนตั้งแต่
ต้องถามไอ้ต้อมเลย Google
โอ้ยผมนอนดูหมดเลยเนี่ย
ฮะ
ผมนอนดูหมดเลยเวลาครับทำไมกู
แต่ของของแคทหัวหน้าจอยรูเล็กกว่านี้นะ
ใช่ไหม
ใช่
ข้างล่างเนี่ยนะ
ครับ
แต่เขามีช่องเขามีช่องเอ้ยเขามีช่องใต้นี้ไง
เออ ไม่รู้อ่ะ แต่เห็น
อ๋อเคยมุดเข้าแล้วป่ะ
มุดแล้วถอดสายมันเลย
เห็น
ถอดสายบอสายสิกเลย
เห็นของแกแตกอยู่สายตัวเดินแตก ไฮบริดสามถังไม่พออ่ะ
เดี๋ยวดูเรา
พวกผมปอกเอาจะหมด
ฮะ
ถ้าฟ้าฝั่งไหนฝั่งเหมือนส้มละ
ไหน
ฝั่งนี้
ดูก่อน
มีสองฝั่ง
น่าจะตัวนี้
ฝั่งนี้
เออตัวนี้แหละ
น่าจะเหมือนส้มเรา
อืม เบอร์สิบเจ็ด เติมไฮดรอลิกครับไฮดรอลิก ขาด เพราะว่าถอดสายแล้วปุ๊บ โอ้สองร้อยมันโล่งมากเลยดู
โอ้ใจน้อง
ร้อยเอ็นสิบ
แล้วคุณเจ้าไปสองอ่ะ
เพแห้งปั๊มแห้ง
ฮะ นี่อยู่ในคุหาดู
มันจะซ่อมง่ายมากเลยดูเนี่ย เสร็จยังข้างล่างอ่ะ ข้างบนจะเสร็จแล้ว โอ้ฝากระโปรงสวยมากเดิมๆดีมากเลย นะ
ไม่ผูกเลย
หืม
มันไม่เหมือนส้ม
เป่าได้เลยเหรอเป่าฝุ่นออกด้วย เป่าฝุ่นออกพุดพุดพุด เวนเวน <coughs> เอาเป่าเนี่ย เออ เออเคยเล่นเป่ายังยืดไหม อ่ะยกออกเลย เปิดฝา ขาดเดียวไหม ว่าขาดเดียวอยู่เติมเลย
เสร็จแล้วเด้อ
เทเลย ถังหนึ่งน่าจะหมดเลยนะเนี่ย อ๋อยังไม่ขึ้นหลอดเลยแล้ว นี่
งานใหม่แล้วเนี่ย
อู้ ขึ้นหลอดไหมเนี่ย โอ้ มิตรซีรี
น็อต
ไหนว่าหายสิบลิตร
ฮะ
ไหนว่าหายสิบลิตรวะ
สิบลิตรที่จะเอาออกอ่ะแต่จากว่าเจ้าของเก่าเขากี่ลิตรไม่รู้
ที่หายหมดถังแล้วยังไม่ขึ้นเลย
อ๋อแสดงว่ามันหกลงพื้นด้วยลืมบวกลืมบวกไอ้ที่มันอยู่ในพื้น
เอ็งบวกไอ้หักหัก
ลืมบวกอีกสามลิตร
ไอ้ที่มันลงพื้นหรือยัง นี่ขึ้นโหลดมานิดเดียวเอง
ผมต้องไปแบกมาอีกใช่ไหม
ซื้อมาทางเดียวเอง
บอก
อีเด้อพี่ไปซื้อนั้นผมด้วย
อืม
ใช่ไหม
ได้อยู่ได้อยู่ ลองได้อยู่
ได้อยู่แล้วให้ซื้อนั้นผมด้วย
แต่อันนี้ผมเอาทางเกะมาเลย
มันตัดหมดแล้วอ่ะ
ฮะ ไม่ก็พี่เกะเมื่อกี้ไง
บอก
เออ ได้อยู่ดอก มันเอียงไปฝั่งนู้นรถมันเอียงไปฝั่งนู้นเยอะเลย ใช่ไหมต้อม
ฮะ
รถมันเอียงไปฝั่งนู้นเยอะไหม
ไม่ไม่เยอะเท่าไหร่
อืม
เอียงอยู่
เดียวนิดเดียว เดียวกว่าขาดอยู่น้ำมันนั่นออกมันออก มันมารอบแรกพี่ได้เช็คไหมล่ะมันขาดไหมล่ะเมื่อเช้าอ่ะ
ปิดเลย เข้าไหมเสียบไหมเข้า
เมื่อเช้าไม่ได้เช็คเลยมันขาดไหมล่ะ
เออ ฮะ
เมื่อเช้าไม่ได้เช็คเลยมันขาดไหมล่ะ
ไม่รู้อ่ะ
มันน่าจะขาดมาก่อนแล้วแหละเพราะออกมาประมาณมันประมาณครึ่งของสีอ่ะ เมื่อเช้าที่มันที่มันน้ำมันออกมาประมาณครึ่งของสี
เนี่ย
อืม น่าจะขาดมาจากเจ้าของเก่าเขาแล้วแหละ
ถังตัวนี้มันกี่ลิตรเนี่ย นี่ก็เอาหลอดยางเนาะบอกเอากันไกล้
โอ ยเราทำบนเสร็จแล้ว อันนี้มัวแต่คุย
ที่เราคัน
มัวแต่คุยนั่นแหละเวลาคุยแล้วมือมันไม่ทำอ่ะ
เออหาว่า
พอคุยปุ๊บ คุยปุ๊บมือหยุดเลย
ขนาดเหล้ายังไม่ได้ยกเลยเนี่ย
พอพอ คันมาเออลงเอ้ยกดลงหน่อย
เองก็กดก็ได้พี่เออ
ไม่กดน็อตอ่ะ กันถูกด้านไหมเหรอ
ถูก
ไหนเอานิ้วบังน็อตดิ
ดูเฟรมครับ โอ้หนามากเลย
มันไม่ถึงอีกนิดเดียวเอง
เออ
สวยเลย
อะไรเลย
เอาไอ้
เออดิครับ
คิมล็อกมา คิมล็อก
เปี้ย
เอาคิมล็อกมาหนีบประกับ
เอาไปไหม
ใช่ไหมพี่สายเมื่อกี้พี่ได้ใช้คิวล็อกเลย
เออไม่เอาไม่
เอามือหนีบอลเลย
นี่เราใส่ไม่
ไม่มีอันนี้ใช่
ระวังขานะ แน่นไหมล่ะ
แน่นอยู่
ฮะ แน่นไหม
เห็นไหม
โยกได้ไหม
ได้อยู่
แหวนอ่ะ
ซื้อแหวนสปริงมาใส่พี่
หืม
ซื้อแหวนสปริงมาใส่กลัวกลัวขาดเหมือนกัน
ใช่ไม่มีแหวนสปริงเลยนี่เนี่ยตัวนี้มี
กลัว
มัน
แหวน
ขาดว่ะ
มีแหวนสปริงทุกตัวนะแต่เนี่ยไม่มีแหวน
อันนี้แหวนสปริงไม่มี
นี่ อันนั้นไม่มีแหวนป่ะเรา
ไหน
ไม่ไม่แต่น็อตวะ
ดูดิน็อตที่สั่งมาน่ะ มีไหม
น็อต
นี่เท่ากัน
ไว้แท็กครับพี่
เออ
ลองหาดูแหวนนะ
ไม่มี มันเดิม
ต้องตัด
เออเอาไปตัดเลย อาม
นะครับ
ตัดเลย
นี่นะ
ไฟเบอร์มี
นี่ซื้อแหวนมารองพี่
อุ้ยเกี่ยวนี่แต่งยากดิ
หืม
แต่งยากเด้เกี่ยวละเอียดอะ
ไหน
เอาแหวนรองดีกว่าง่ายดี
ซื้อแหวนสปริงมารองไม่กี่บาทหรอกพี่
ครับ ถ้าตัดไปก็เสียน็อตเฉยๆ
เนาะ
วิ่งหาซื้อน็อต
กี่ตัววะ
แล้วเทียบดู
ฮะ
สอง สอง อันนี้แน่นอยู่อันนี้รับได้สองสี่ สี่ตัว
สี่ป่ะ
ครับแหวนสี่ตัว
แล้วไอ้นั่นของเองเอามากี่อัน
ไหน
ข้างเดียว
ข้างเดียวอันเดียวชุดเดียว
ชุดเดียว ชุดซ้ายขวาได้หมดป่ะ
ได้หมดมันเป็นชุดเดียวกันหมดเลยครับ
จับทางจับทางได้
นี่
ครับได้ สองร้อยเท่าไหร่สองร้อยแปดสิบหรือสองร้อยห้าสิบไม่แน่ใจ
เอองั้น งั้นเองคลายน็อตนี่รอเลยเด้อ เนี่ยกี่ตัว สี่ป่ะ
สี่น็อตยาว
เออมันชน
งั้น พี่ก็เทียบน็อตมาใหม่เอาแหวนมาเลยเพราะมัน
ไม่ได้หรอกมันแค่ไม่กี่มิลเองพี่
ฮะเทียบน็อตไหน
มันไม่มีหรอก
ฮะเปลี่ยนน็อต
น็อตน็อตนี่นะ
มันไม่มี มันเทียบไม่ได้หรอก
ร้านมันเสิร์ชไม่มีขาย
ขาด
น็อตไม่ใช่ ตัวเกลียวอ่ะไม่มีเลย
มันเป็นเกลียวละเอียด
มันต้องของร้านแมคโครพี่เคยไปซื้อแล้ว
งั้นซื้อแต่แหวนก็ได้ซื้อแต่แหวนรอง
ต้องซื้อแหวน
เอาแบงค์ลองดีกว่า
พี่ก็เอาไปไปต้นแบบด้วย
ไอ้ถอดรอเลยนะ
ขายร้อย
โอเค
อย่าลืมมานั้นผมเด้อ
เออ ซื้อน็อตก่อนครับ
ผมจะขายเป็นชุดแต่มันไม่มีตลาดขายไง
เจอกันใหม่คลิปหน้าเอาเอาเอา เอามาจากไหนเอาเอาเอา